เดี๋ยวใน EP นี้เราจะพามาเดินเล่นที่ตลาดจิ่วเฟิ่นว่าที่ตลาด จิ่วเฟิ่น Old Street เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วแบบ ของกินจะน่ากินขนาดไหนแล้วก็วิวจะเป็นยังไงนะตอนเนี้ยฝนตกแล้วแบบว่าหมอกเยอะมากแล้วก็หนาวมาก ตอนนี้อยู่บนรถเมล์สาย 788 นะ คือเดี๋ยวเราจะไปลงที่จิ่วเฟิ่นกัน ซึ่งเราจะไปถ่ายร้านชาที่เป็นโคมแดง แล้วก็จะไปดูว่า โอ้ยบรรยากาศจริงๆมันเป็นยังไงนะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งการรอรถสาย 788 ใช้เวลานานมาก รถน้อยมาก รอเป็นชั่วโมงอ่ะ ชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงมั้ง คือแบบโคตรนานอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ จะไปจิ่วเฟิ่นอ่ะ ก็ลองดูว่ามันมีวิธี แบบทางไหนที่จะไปได้หรือแบบจะไปต่อรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ แต่ว่าแบบเราอยากนั่งแค่ต่อเดียวไง ก็เลยอ่ะลองรอดูดีกว่า เพราะว่าในแมปอ่ะมันจริงๆในแมปอ่ะ มันบอกว่ารอประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าทีเนี้ยครึ่งชั่วโมงแล้วว่ามันก็ยังไม่มาเว้ย มันก็รอต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้ขึ้นรถแล้ว เนาะ น่าจะนั่งอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง โอเค เดี๋ยวนั่งรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จิ่วเฟิ่นเลย ทุกคน มาถึงแล้ว หมู่บ้านโคมแดง แล้วจะให้ดูวิว ฝนตกอีกแล้ว ทุกคนไปไหนฝนก็ตก แล้วคือไงก่อน โอ้ยโอ้ยเปียกเปียกเปียก คือคนทั้งคันรถอะมาลงที่จิ่วเฟิ่น ที่ขึ้นมาด้วยกันทั้งคันเนี่ยลงที่นี่ คือป้ายรถเมล์ที่ลงอ่ะ มันชื่อว่าจิ่วเฟิ่นโอสตรีทเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วขึ้นสาย 788อ่ะ มันสามารถที่จะ มาลงแล้วก็ถึงเลย ก็คือเดี๋ยวมันจะเป็นทางเข้าตลาดอยู่ตรงนั้น เห็นแล้ว เดี๋ยวเราขอเดินก่อนแล้วก็ ฝนตกช่ำโอ้ คือคนเยอะเนาะวันเนี้ยเพราะว่า วันเนี้ยมันเป็น วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย วันนี้วันอาทิตย์ปะ
วันเสาร์
เอ้ยวันนี้มันวันเสาร์หุยควันออกปาก
จริงปะเนี่ย
เออ
จริงๆควันออกปาก
<laughs> ทุกคนคือมันแบบหมอกเยอะมาก หมอกตรงภูเขาใดๆ แล้วคืออันเนี้ยมันจะเป็นที่แบบชมวิวเนาะที่เราเดินเลยผ่านมา แล้วก็ทางเข้าตลาดอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ที่มันมีโคมแดง โอ้ยหนาวมากสุดๆ กี่องศาเนี่ยเดี๋ยวดูสิเนี่ยนะคือตอนเนี้ยมัน17องศานะแต่การ17องศา มันไม่เท่ากันแต่ละวันด้วยทุกคน โอ้ยมันมีแต่ของน่ากินตั้งแต่เข้ามาเลยอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบเป็นกุ้งแล้วก็มาห่อกับผักแล้วก็คลุก คือพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยเขาอาจจะพูดภาษาไทยได้นะเพราะคนไทยมาเยอะมาก เนี่ยมัน มีหลายอย่างนะแล้วมันก็แปลกๆอ่ะมันก็ดูน่ากินอยู่ โอ้ยอยากลองกินไอติมถั่วตัดอีกรอบนึงอ่ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่า ตี๋อ้วนชวนหิวเฮ้ยอันนี้ดูน่ากินเนาะ อ๋อบัวลอย Taiwan เย็น เห็นไหม มีภาษาไทยเด้อ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นว่า ในตลาดจิ่วเฟินเนี่ยมันแบบมันมีอะไรบ้างเนาะเนี่ยทุกคนอันเนี้ยที่เห็นนะคือเหมือนแบบ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันเนี้ยมันหอมเนาะหอมแบบเป็นเนื้อเนื้อเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่เราก็ถ้าเกิดว่าใคร จะกินกาแฟเนาะก็สามารถที่จะแบบ มากินตรงนี้ได้ มีซิงฟูถังแล้วก็มีอันเนี้ย หน้าตาคล้ายบ๊วยแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมันต้องถือเดินกินเดี๋ยวจะหกอีก อุ้ย นี่นะอุ้ยร้านนี้ก็คนเยอะเหมือนเป็นแบบว่าเต้าหู้กับหมู เอามาต้มแล้วก็เหมือนแบบเป็นลูกชิ้นหมูอะไรอย่างงี้ด้วย อันนี้ดูน่ากินอ่ะคนเยอะอยู่นะวันเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใครมาแบบเช้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คนมันอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้คือบ่าย 3คือถ้าเกิดว่าใครจะมาอาจจะต้องเผื่อเวลาเนาะเพราะว่า มันก็ไกลอยู่แล้วแบบเหมือนรถที่มามันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนนิดนึง อุ้ยอันนี้มี เหมือนที่กินเมื่อวานนี้ที่ตลาด โอ้ยพอมันเป็นช่องลมมันก็เย็นอยู่ อันนี้ก็มีแบบเป็นร้านข้าวอะไรอย่างงี้ก็มีเนาะ ฝนหยดตรงตาพอดีเลยใจร้ายมาก นี่นะพวกแบบของฝากของที่ระลึกพวงกุญแจพวกติดตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยก็มี อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนคล้ายๆราเมง อันนี้คือ น่าจะเป็นพวกต้มอ่ะ พวกต้มอ่ะ Thank you thank you อ่ะ ช่วยอ่านหน่อย คืออะไรเอ่ย Go Museum อะไรสักอย่าง เนี่ย อันเนี้ยเป็นพวกแบบว่า ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย หอมมากเลยอ่ะ หอม อ่ะ อันนี้เหมือนเป็นลูกชิ้นนึ่ง หรือเปล่า แล้วก็โรยผง อ๋อ มีอันนี้ไอติมถั่วตัด ทำไมร้านนี้ดูแบบ น่ากินอยู่นะ หนึ่งอันครับ ตัดครึ่ง ใช่ครับ นี่นะ อันละ50เดี๋ยวลองกินก่อน คืออยากลองว่ามันจะเหมือนหรือต่างกันไหมกับที่กินเมื่อวานนี้ โอ้ยเย็นฟัน อันเนี้ยมันมีความเป็นถั่วมากกว่านะ อันเมื่อวานอ่ะ ไม่ค่อยได้แบบเข้าถึงถั่ว แต่ว่าไอติมเมื่อวานอ่ะ อร่อยกว่า เมื่อวานไอติมอร่อย แต่ว่าถั่วไม่ค่อย อันเนี้ยถั่วมันยังไงอ่ะ คือถั่วมันหอมถั่ว แต่ไอติมมาไม่ค่อย ทุกคน นี่นะซอสเซจ แล้วก็จะมีแบบเป็นพวกแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย คือที่นี่เขาโชว์ดนตรีกัน ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะ หลายร้านอยู่ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนข้าวเปียกเส้นเลยอ่ะ เขาขายเป็นแบบว่า เห็ดย่างกันนะที่เนี่ย เขาจะมีพวกของทอดแบบ อันเนี้ยแบบเนี้ยก็มีขายเยอะ มีเครปเย็นนะ อะไรอย่างงี้ก็มีเสื้อผ้าของกิน accessory มันก็คือแบบที่เที่ยวที่หนึ่งอ่ะที่มันแบบมาเดินเล่นได้มาหาของกินได้ อันนี้ที่เราตามหาก็คือ ร้านกาแฟที่เป็นโคมแดงเนาะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่คิดว่าเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะเจอที่เป็นจุดที่เขาไปถ่ายรูปกันเยอะๆ ที่เราต้องไปเช็คอินที่นั่น อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้คืออะไร ตอนนี้คือเริ่มเปียกละ เนี่ยแล้วก็มีอะไรที่มันเคลือบน้ำตาลน่ะลืมชื่อไปละ อ๋ออันนี้ทางเนี้ยมันคุ้นๆเหมือนแบบ ทางที่จะไปโคมแดงเลยอะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปก่อนละกันเหมือนมันจะมีแบบเป็นวิวที่มันสวยอยู่ตรงนั้นเราจะพาทุกคนไปดู นี่ทุกคน พามาดูวิวตรงนี้สวยมาก โอ้ว้าวทุกคน ดูดิดูดิ ในวันที่ฝนตกนั้น อันนี้เรา เดินย้อนกลับมานะเราก็จะขึ้นตรงทางที่เป็นโคมแดงที่เราบอกเนาะว่ามันน่าจะมีเป็นร้านคาเฟ่โคมแดงอยู่ตรงนั้นที่เขาไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราลองเดินไป คือบรรยากาศตลาดอ่ะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ คือแค่คิดว่าเฉยๆนะคิดว่ามันอยู่ ทางนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันใช่จริงไหม ก็ดูไปด้วยกันเลยไปพร้อมกัน เดินขึ้นเขาอีกแล้ว ยังเข็ดไม่หายเลยเขาช้างน่ะ ไม่ไหว อ๋อมันมีทางเลี้ยวขวาไปอีกอ่ะ โอเซียวหลงเปาร้านนี้ดูน่ากินอยู่นะ อันนี้ขายอะไรอ่ะ บัวลอยอุ้ยบัวลอยร้านนี้ก็น่ากิน ฉันเหนื่อย ฉันขึ้นมาทำอะไรที่นี่ มันไม่มีอะไร เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าทางนู้นดีกว่า เราจะยังไม่กินอะไรจนกว่าเราจะเจอ ร้านคาเฟ่โคมแดงนะ เราจะต้องไปถ่ายรูปให้เสร็จก่อนเราถึงจะ ไปหาอะไรกิน หรือมันต้องเดินลงไปข้างล่างตรงนู้นวะ ไม่ใช่อันนี้เข้าไปมันเป็นร้านอาหาร ถ้าเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับก่อน ทุกคน ดูดิมันเป็นหมอกขาวๆนี่คือภูเขาแล้วก็เป็นหมอกนะ คือในวันที่ฝนตกอะมันก็ยังมีความแบบ ปังๆจึ้งๆซ่อนอยู่ เราลงมาถึงแยกแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินตรงไป คือคิดว่าทางเนี้ยต้องใช่แล้ว เพราะว่ามันหลายแยกไป มันไปทุกแยกแล้ว มันไม่ใช่ อันเนี้ย แยกสุดท้ายมันต้องใช่แล้วแหละ ทุกคนดูจากบรรยากาศแล้วอ่ะ เราน่าจะใกล้ความจริงแล้วแหละ น่าจะใกล้จุดที่เรามาถึงแล้ว แต่มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วตอนนี้คือคนเดินช้า อ้าวแล้วตรงนั้น อ๋อ มันคือตรงนี้เหรอ ทุกคนมันคือร้านนี้ ซึ่งเขามายืนถ่ายรูปกันตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปก่อน นี่นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เฮ้ยคือมันสวยจริงอันนี้คือสวยจริงเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า อันนี้คือไม่จกตาเลยเราต้องมาถ่ายมุมนี้ตรงที่เขาถ่ายกัน แต่เราจะถ่ายยังไงอ่ะคนเยอะมากเลยอ่ะ นี่นะคือตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันจะแบบ เป็นสะพานหรือเป็นอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ใช่มันเป็นแค่ที่แบบว่าทางเดินแล้วเขาก็มายืนถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ แล้วดูดีเห็นแบบเป็นหมอกๆด้วยอ่ะสวยจัง ทุกคนคือ ตรงที่ถ่ายรูปนี้แบบว่า คนเยอะมากคนเยอะสุดพลังโอเคเดี๋ยวเราไป หา อะไรกินดีกว่า ก็จะเดินออกไปข้างนอกแหละ คือเราอยู่ตรงที่ถ่ายรูปอ่ะนานมากเว้ยทุกคนเพราะว่ารูปมันแบบมันไม่ได้แล้วมันแบบว่า คือตอนที่มันได้อ่ะฝนตก แล้วก็ตกแรงด้วยแล้วคือตอนฝนตกแรงมันไม่มีคนไปถ่ายไงเราก็เลยแบบสู้ชีวิตมากอ่ะเพราะว่าตอนที่มันแบบถ่ายได้อ่ะคือคนก็เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีขาตั้งกล้องใช่ไหมเราไม่ได้แบบว่ามีคนถ่ายให้อ่ะมันก็เลยแบบเอ้ยถ่ายยาก ก็เลยแบบว่า อ๋อพอแล้วแบบ ฉันเหนื่อยมากแล้ว คือแต่เราก็ได้แบบมาเห็นของจริงแล้วไงว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรถือว่า รูปที่เราได้มันคือสวยที่สุดแล้ว เนาะ เพราะว่าตอนเนี้ย 4:05แล้ว 4 โมงเย็นนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นต่อดีกว่าคือรู้สึกว่าอยากจะกินบัวลอย แล้วบัวลอยร้านที่อยากกินนะ มันต้องเดินขึ้นไปบนเขาอ่ะ ฉันเหนื่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปกินร้านข้างนอกก็ได้ อันนั้นก็ดูแบบน่ากินอยู่เหมือนกัน หน้าฉันเหนื่อยปะ มันเหนื่อยจริง เมื่อกี้ใส่ชุด กันฝนพร้อมละ ก็ไม่ได้ชุดกันฝนหมายถึงว่าใส่เสื้อคลุม ฝนมันก็ตกแบบคือมันก็เปียกแหละ ไม่หยุดตกสักที คือไม่เจอแดดมา2 วัน 3 วันแล้วเนี่ยทุกคนนะถ่ายรูปก็ไม่สวยโอ๊ย คือมันเที่ยวอ่ะมันก็ happy แหละแต่แบบเราก็อยากได้รูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่มีแสงปุ๊บป่ะมันถ่ายรูปแล้วมันก็แบบ ไม่ค่อยสวยไง ขนมร้านนี้ก็ขายดีนะ วันนี้ได้กลับไปกินข้าวที่ซีเหมือนติงแน่ๆร้านที่เราอยากกินหลายร้านเลย โอ้ก็อยากกินอันนี้อีกนะ มันอร่อยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะครับ
อันนี้60
60หนึ่งที่
โอเค กินนี่ไหม
กินนี่
โอเค
ทุกคนมันคือลูกชิ้นปลา fish ball ในน้ำซุป 4 ลูก 60 บาท ทุกคนเราลองผ่าดูแล้วอ่ะ มันมีหลายอย่างนะนี่ มันจะมีแบบเป็นหมูข้างใน แล้วก็แบบเหมือนเป็นปลาล้วน แล้วก็มีแบบหมูสาหร่าย ก็คือลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเลย แต่ว่าเหมือนแบบปลาแท้ๆอ่ะ อร่อย อร่อย อันนี้กินได้ มากินได้ นะ เราซื้อบัวลอย 60 60 โอเค thank you บัวลอย Taiwan แล้วคือ2ถ้วยเลยถือยังไง เดี๋ยวขอถือก่อนนะทุกคน ทุกคน บัวลอยร้านนี้เขามีที่นั่งแบบมี10ให้100มี100ให้พันมีพันให้ล้านไปเลย คือวิวดีมากทุกคน ขนมหวานร้านนี้ ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ ลุยฟางนะ ก็คือออกมาจากจิ่วเฟินแล้ว ฝนตกแบบ ที่สุด แล้วก็เลยแบบ คือเดินออกมาพอดี แล้วคือกะว่าจะกลับแล้วอะแหละ แล้วทีเนี้ย ฝนมันก็ตกด้วยอะไรด้วย ก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่าย แล้วก็ ขึ้นรถเมล์มา คือคนก็เยอะของก็พลุงพลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเค เดี๋ยวมาสรุปที่นี่ เราออกมาจากจิ่วเฟินแล้ว แล้วก็ ขึ้นรถบัสมาที่เป็นสาย 788 อ่ะ ขึ้นมาลงที่ลุยฟาง station แล้วก็เดี๋ยวจะนั่ง เป็น local train อ่ะ เข้าตัว Taipei Main Station เนาะ ทีนี้มัน โอ้ยรถไฟมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาพูดต่อ อ้าว ไม่ใช่ของเราก็ว่าทำไม local train มันแบบดูดีเกินไปอ่ะ ทีนี้คือฝนมันตกแล้วเราก็เดินออกมาแบบ คือเปียกไปหมด คือกระเป๋าเปียก เสื้อเปียก ใดๆเปียก หยิบร่ม เออ คืออยู่ดีๆ มันก็แบบตกลงมาเว้ย เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้ว เราคือผู้ประสบภัย เออ แล้วก็เลยแบบขึ้นรถเมล์มาคนก็เยอะอีก แล้วก็แบบว่าของก็พะรุงพะรังอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปช่วงนั้น ก็เลยมาถ่ายตอนที่ถึงหลุยฟาง station แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเรานั่งรถกลับ